สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงกลางคืนพี่น้อง ครับวันนี้ก็เป็นมื้อ ดีมื้อเป็นมื้อวันสิริมงคลสำหรับลูกชายคนใหญ่เนาะพี่น้อง เกิดวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะพี่น้อง ครบรอบวันเกิดลูกชายก็เลยมาจัดวันเกิด ฉลองวันเกิดให้ลูกชายอยู่ร้านครัวคุณออนนะพี่น้อง ทางไอ้เทียนทะเลนะพี่น้องเนาะเทียนทะเลบางขุนเทียนเนาะ คุณออนนะครับ รสชาติอาหารอร่อยนะครับ มามากินที่นึงแล้วพี่น้องมันแซ่บก็เลย มีงานก็เลยต้องมีโอกาสกลับมา อีกรอบนึงพี่น้องแซ่บอีหลีมื้อนี้มา มากหน้าหลายตาพี่น้อง มาครอบครัวใหญ่นะครับมาเบิด
กับข้าวแล้วกับก็ง่ายก็ถึงไม่สั่ง
โอ้ยขอบคุณ
ไม่สั่งเลยสั่ง
เสื้อสีน้ำตาลนะพี่น้องลูกชายมาเปิดสะใภ้เนาะ วันเกิดน้อง ทัศนัยศึกษา ครบรอบอายุ
เอากิน
สามสิบกว่าปีแล้ว
จะได้สั่ง
บรรยากาศ
จะได้เสีย
บรรยากาศ
ไม่รู้แล้วไม่กินเบียร์ใส่
เอาให้ก๊อฟกินด้วยดิให้ก็ช่วยกินกันมาให้หมดเร็วๆจะได้สั่งอีก
โปรโมชั่นนั่น
มันหน่อยจะขวดประมาณ เข้าจะขวดกับเข้าไปขวด ประมาณสี่ขวดแป๊บเดียวกินให้เบิด มันมามันจืด
กินดุ มันแซ่บบันได
ก็ก็เสียประมาณ
เย็นแต่ว่าลูก มันเย็น
มันเย็นอยู่แต่ว่ามันมันจืด
ไม่ไม่มันจืดถ้ามันเป็นน้ำแข็งเลยมันจะอร่อย
มันต้องได้น้ำแข็ง
บอมัน
เออเรา
ไม่ได้ลูกไม่เย็น
มันเย็นปะ มันมีน้ำแข็งอยู่หันเด้มันมีน้ำแข็งอยู่เด้
แข็ง
มันเย็นอยู่แล้วนะป้าโก้ลองกินไหม
บ่ต้องใส่น้ำแข็ง บ่ต้องบ่ต้องใส่ได้หรอบ่ต้องใส่เด้อ
มันแบบเป็นกินตัวจะได้ของ
เรามาจาก
กินข้าวกันพี่น้องเด้อ
มันตัวข้อห่าง
วันเกิด
ไปพวกเนี้ยร้านโต๊ะไปงาน
หนึ่งหาลูกสาวลูกสาวไปนิวซีแลนด์พี่น้องมาบ่ทันวันเกิดอา อีกประมาณวันที่ยี่สิบเดือนสิมา
ระวังระวัง
มาแล้วกระพงนึ่งมะนาว
มันไม่ได้เหนียว
อาหารไม่ย่อยอ่ะ
รสชาติอาหารใช้ได้เลยพี่น้อง
ไอ้
ครัวคุณออนเนาะ
ว่าถ้าเขาเรามาปี
ไม่แต่แปลฟันไม่มีไงกินแล้วกินข้าวเร็วได้ไง
ชายทะเลบางขุนเทียนพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งแล้วก็เกิดมีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็
กินข้าวเร็ว
รับรองพี่น้องบ่ผิดหวังเนาะแซ่บอีหลีครัวนี่ผมลองมาเบิดแล้วพี่น้องคือ
แต่
ในตั้งแต่ครัว
ขนาดพี่ก้อยยังเป็นเลย
ลุงแถมครัวแสวงครัวทับทิมครัวกำนัน
ขนาดมีฟันมันยังเป็นเลย
ครัว ไอ้ทับทิมครัวยุพิน
คุณไม่ค่อยถ่าย
มาผ่านมาเบิดแล้วพี่น้องจนมาฮอดเนี่ยแซ่บอีหลีก็ยอมรับเนาะก็เลยต้องมารอบสอง แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
เนี่ยเจ้าจะลืมเขาไปหาอีกหน่อยเนี่ยว่าไงนั่นเลยแล้วอยู่นี่ว่า
เออ เออพี่น้อง พี่น้องผู้ใด
เนี่ยเครื่องรถ
ได้เบิ่งคลิปนี้ก็
ว่าว่าเราฟันมากอะ
มีโอกาสได้มากินข้าวทางชายทะเลบางขุนเทียนแนะนำเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเครื่องรถของนาเรศเนี่ย
ครัวคุณออน
หน่อย
หนูไม่ได้มา
ติดติดกับครัวยุพินเนาะพี่น้อง แนะนำพี่น้องเลย
อีหน่อยมันมีพี่มัน
เฮ้ยมันทำไมมันกระตุกอ่ะ
ก็ต้องเอาต้องเอาซื้อเอาซื้อพอใหญ่นาเรศแล้วค่ะที่ได้รถ
ฮะ จบ เรียนไม่ดีลูก
เน็ตไม่ดีป่ะลูก
เรียนไม่ดี ตัวหัวขาดเลย
เออเราต้องใส่น้ำแข็ง เราต้องใส่น้ำแข็ง
ฮะ
มันเป็นเบียร์เลยถ้าไม่ใส่น้ำแข็งอ่ะ อืมไม่ใส่น้ำแข็ง
ย่าตัว ย้ายอยู่ไหน
ใส่น้ำแข็งมันก็จืดสิ
ย่าตัว เออ
อ้าวมันมันมันบอกมันมา
ลืมกันหรือเปล่า ลืมกันหรือเปล่า
ตอนแรกมันมาลุงพงอ่ะลุงพงชอบกินใบไม้
เอ้ตาพงกินอะไรตาพงกินอะไรลูกตาพงกินกินใบอะไร
เหรอ ก็เลยว่าอย่าเรียกลุงอย่าเรียกปู่สิลูกอะไรลูก
ของขึ้นนะคะ
โอโต้
ปู่พง
ฮะ
เอาเลยลูกลุกเลย
ฮะ
ปู่พงปู่พงกินใบไม้
ตาพงตาพงอ่ะปู่พงกินอะไรปู่พงกินใบไม้เหรอ
ใช่
เออกินกินแล้วถามไม่ไม่ถามปู่พงว่ากินใบไม้มันเป็นเป็นอะไรลุงพงปู่ปู่พงเป็นควายเหรอถึงกินใบไม้
เขาเป็นหนอน
เขาเป็นหนอน
อืม
เป็นหนอน
ฉลาดจะตาย
เออ
แม่อย่าไปพูดเด็กมันจำนะ
จำแล้ว เออ
สวัสดีครับวันนี้
ขนาดไปเรียนไปวิ่งงานมาไปวิ่งมา
บอกย่าเป็นคนบอก
เมื่อเช้านี่ ยายยายกระเป๋าก็ด่าหลานโอ้ยด่า ด่า
แต่ไม่ใช่ไม่มันไม่ใช่ชื่อป๊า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 ก็ป๊าป๊า
มันจะตามไม่อะไร
เห็นไหมมันนี่ไม่เคยได้ยิน
ป๊าป๊าคือคือชื่อ ป๊า
เออตั้งไปเดี๋ยวกันยื้อเอา
อะไรครับ
เอาอะไร
ป๊าน่ะคือคือคือ
คืออะไร
ป๊าป๊าป๊า
อย่าไปพูดติดอ่างไม่เอา
เป็น ป๊า
น้ำกันเลย
ป๊า
เอาข้าวอ่ะ ป้าคือพ่อหนู
เมียเจ้าที่
ป้าน้ำ ป้าน้ำ
อะไรปัญหา
ป๊าป๊า
แม่เดียวกับ
ป๊าหนูก็เป็น ก็เป็นเล่นกับหนูนั่นแหละ
ไป
เป็นเป็นลูกคือกันเลย
มันไม่มี
แล้ว
เข้ามาเอาเข้ามาตักเข้ามา
พี่เดี๋ยวไปจนว่าไก่ไม่อยากกินข้าวน้ำเล่าเนี่ย แจ้งขี้มูกแจ้งเฮียน้ำปากน้ำ
ตักมา น้ำทีเดียว
วันนี้มันถือกับมือ
ไม่เมื่อแม่
กินเผ็ดหนึ่งขี้มูกกินน้ำออกรถโอ้
เอามาเมื่อแรกหนูกับลูกตนชาติเนาะเขาต้มสวยบางที
ว่าเขา
บางทีว่าเต็มที่เลยแม่เต็มที่สูดเอาสูดเอาสูดเอา หิวเขาที่มือ
ไปนอนสองมือไม่ได้กินข้าวสามมื้อ
ที่มือ เขากินสาว
เขากินอาหารอ่อนๆแน่เลย
ไม่กินนะแต่ก็ไม่กินเลย
ไม่กินเลยเหรอ เอา
วันที่สองเขาให้ถึงจะลองกินนมถ้าท้องไม่เสียว่าถึงจะให้กินข้าว
อ่ะแล้วเข้ามา
ตรงนี้ไม่เอาไปนู่นนะเออเออ
กินไม่ได้ กลับไม่ได้ นะ
ไม่ต้องไม่ต้องใส่น้ำแข็ง
อ๋อ ไม่
อันว่าใส่น้ำแข็งมันจะเป็นเบียร์เลยมันจะเป็นเบียร์ มันจะออกกิน
ปัญหาบอกสู
ออกขมหน่อยนึงอ่ะ
ผักก็เหลือเหลือเต็มเลยนะ ก็เอาไปไว้กับ ตามปาก
มันจะออกขมหน่อยอ่ะ
เรามาแบบ
แต่ลองกินมา
อันนั้นไหมอะแม่
ไม่ใส่เที่ยง
เราอะไปเรียนจระเข้อะ
เออเอาเป็น
เอาไปกินข้าวเที่ยงบ่าย บ่ายสองอ่ะเอาข้าวเช้าอ่ะ
ใส่อะไรวะเอา
บ่ายบ่แม่นข้าวเช้าดิแล้วมื้อเช้าไปกัน บัดนี้ เอาไปกับเรือไปฮอดคุณน้องมื้อเช้าไปสวย
ไม่กินแล้วทำไมไร
ฮะ
ทำไมไร
ว่าได้ไปหาวัดน้องไหม
เออ
เออที่ว่ากินข้าวแล้วออกไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เก็บถ้วยเก็บจานไอ้
ไม่พูดเราไม่พูดเราพูดกับพี่แกไม่พูดเรานะครับไม่ใช่เพื่อน
เรื่องนี้เบียร์กับป้าน้ำก็เป็น เรา
ไม่พูดเรานะครับ
ไปโรงเรียนเด็ก
พูดได้เราดีเราพูดได้ไม่เป็นไรพูดเดียวกัน
เอาไปไปไป ไปเล่นสนามเล่นเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเรียนหาเขาไปที่ศูนย์ ไปวัน
ถ้าหาย
แล้วแล้วเล่นแล้วเล่นเล่นซ่อนแอบกันนะ เรียนน้ำเขา เป็นหมู่กันเป็นตัวไปสามมือมีหมู่สามคนมาเปลี่ยนมือละคน
ให้ย่าถามดิไปโรงเรียนนี้นั่งข้างหน้าเขาไหม
เด็กมันสนุกนะเวลาไปเล่น
ฮะ ทำไมอ่ะเขาไม่ให้นั่งเหรอ
ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนใหม่ไปเรื่อย
ทำไมเขาไม่ให้นั่ง
ตัดสำรวจไหมแก
เขาให้นั่งข้างหน้าตรงนี้
ไม่ไม่โรงเรียนอ่ะโรงเรียนเขาให้นั่งข้างหน้าป่ะโต๊ะข้างหน้าป่ะ เนอะ
เคยผิดหวัง
พริกเราแบบชอบพริก
เออวันนี้มันเป็นคือซันนี่
ร้านนี้
ขออนุญาตนะครับ
แล้วคนนี้ก็หวาน อันนี้สามครับ
อะไร
ยังสามครับ นี่เหรอสามครับ
เอาสูร้อนมาเนี่ยสามครับอ่ะ
ลองกินก่อนอ่ะ
ควายอะไร
เอาก่อนเลย
ไอ้
เอา จะมายก
หนูซื้อรางวัลที่หนึ่งให้ป๊าป๊าป่ะ
ไม่
พ่อ
เขาถามแล้วว่าอันไหนรางวัลที่หนึ่ง
พ่อ ของมา
ไม่
อ่ากินดิ
ก็ บอกว่าไหนยังไม่มี
แรงมาก
ไอ้นั่นแล้วก็
มันบอกว่า
มันบอก
ไม่นั้นแหละไม่เออมันบอกว่าไม่เป็นหรอกเปลี่ยนที่สอง
เอาพูดผิด อุ้ย
ปาเขาเลยบอกว่าที่สองก็เอาแล้วลูก
พี่พี่อะ
หนูก็เลยบอกว่าเออก็ยังดี
เออแล้วเวลา พูดอะไรอ่ะย่าไม่ได้ยินพูดว่าอะไร
หมู่บ้านนี่เขาไปนั่งนั่ง เขาเอาน้ำเนาะ
นะ
นางว่าน้ำเขา
มันมัน
มือ
ไม่ไม่เลขเลขเลข
ผู้เปลี่ยนก็เพิ่งใหม่
พี่เยีย ลอง
ไม่ไม่รางวัลที่หนึ่งมันมันเลขอะไรตัวท้ายมันบอกย่าก่อน
ผู้ใดนั่งเบ้าน้ำยังยังมือวันเขาไป
นะรางวัลที่หนึ่งมันตัวท้ายมันเลขอะไรวะ
แล้วก็ส่วนยางออกไปของแพกไปนั่งรอน้ำเขา
ฮะ
กำลัง
พูด ถ้าคนไหนชอบคุยกับมันมันจะนั่งคุย
มันมารักเรา
ที่มันไม่คุยที่มันไม่ชอบอยู่กับแต่น้าเพราะอะไรเพราะน้าไม่คุยไงน้าจะนั่ง
เพราะว่ามันอยู่กับพ่อนะพ่อไม่ค่อยคุย
น้าจะ เออน้าจะดูหนังแล้วจะไม่คุยแล้วมันก็มันถึงไม่ชอบอยู่
ก็ไม่อาเม เฮ้ยโทรหาเมเปล่า
ชอบอยู่กับปู่ปู่มันชอบคุย
อาเมไปแล้วที่
ฮะ
ที่รอพี่เยียมากินข้าวอ่ะ
อื มแล้วอาเมกลับเมื่อไหร่
เขาว่าไง
อาเมว่าไง
กับหนู
มีเขานอนแล้วมันตีหนึ่งแล้ว
แล้วอาเมว่าไง ไปรับอาเมวันไหนลูก
เอาอันนี้ก็เอามาทางนี้เอาไหนไปใส่หลานนึงอ่ะ
เดี๋ยวครับ
นี่เอา
นี่ เดี๋ยว
กูกินแย่แก้วเดียวกูแก
แม่งยกจนจะวินแล้วเอามานี่ห่อหมก
ตาร้ายเหรอกูอ่ะ อ่ะ
เออมา
กูตาร้ายเหรอกูเลยมึงหายไปไหนวะยกคุณวินหัว
อุ้ยทักทายพี่เธอไม่เมา
มันไปกินข้าวกับพี่นกอ่ะ ยกถวยจนวินมือ
โอ้ย
แซ่บไปเรื่อย
เอาเลยค่ะป้าโถ
ขึ้นบ้านใหม่เอาแม่ต้น ขึ้นมาไหนอ่ะ
ยังไม่เสร็จเลย อย่าเพิ่งยังไม่เสร็จ
เอออย่าเฝ้าถามอย่าเฝ้าเร่งอย่าเฝ้าเร่ง
เกิดวันไหนอ่ะ
ไม่มีใครรู้
ความไอ้ไอ้ไอ้จำงบเท่าไหร่วะงบเท่าไหร่วะ
ไม่มียังไม่มีกำหนดการใช่ไหม อะไรคะ งบอะไรอ่ะ
งบงบขึ้นบ้านใหม่เท่าไหร่
อ๋อ
ย่าครับ
ยังยังไม่คิดยังไม่รู้เลย
ย่าครับ
ครับผมครับผม
หนู หนู
แล้วว่าไง
เอ๊ะ
โอ้ยจะตีทาง
หนูไปไหว้พระมานะ
โอ้ไปไหว้พระที่ไหน
มาเป็นลักกี้ที่บ้าน ที่อยากหน้าบ้านหนูอ่ะ
หน้าบ้านหนูมีพระด้วยเหรอ
อะไรหนูแล้วหนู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 อวยพรให้ปู่ว่าไงให้พ่อว่าไง
หนูอวยพรว่าไงปู่อวยพร
ท่านอวยพรให้ป้าป้าว่าไง
วัด วัดนิม
ไม่แล้วหนูหนู
วัดนิมไอ้ที่พี่แก้มไปเรียนหนังสือเหรอ
ใช่นั่นแหละ
วัดนิมนรดีเหรอ
มันอยู่ใกล้ๆเรียนพี่แก้มมันว่ะ
โอ้วัดนิมเฉย
น้องเมย์ไอ้น้องทันจีแล้วหนูอวยพรให้ป้าป้ายังวันนี้วันเกิดใครครับ
ๆอวยพรว่าไง
วันเกิดหนู
เออวันเกิดป๊าป๊าไม่ไม่แล้วอวยพรให้เขาว่าไงอวยพรว่าไง
ให้หนูว่าแข็งแรง
อืมไม่ธรรมดาคนเนี้ย
หาเงินเก่งๆ
ให้สุขภาพแข็งแรง
หาเงินให้หนูเยอะๆเออบอกป๊าป๊า
จะได้ซื้อของเล่น
นั่นนั่นนั่น
เมียมาเจ้าของ ปลา นี่นี่นี่ไปอยู่กับย่าดีกว่าคุยเก่งๆไปอยู่กับย่าดีกว่าเอาปะ ฮะ อยู่กับย่าดีกว่าเนาะ
ใครคุยกับเขานะ
ไปอยู่กับย่าดีกว่า
นั่งอยู่
แล้วก็ก็ให้แม่มาด้วยกับป๊าไปด้วย
ได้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 
บรรยากาศรอบ
ผู้ใดมักเว่าน้ำเนี่ย
ได้ไหม
ๆร้านใหญ่มากรสชาติ ดีแล้วคนก็เยอะ
ขอให้เมนูยัง
ยั คนเยอะมากอยู่ติดกับครัวทับทิม
เกิดป้า
ไก่
ร้อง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 ให้เพื่อนก่อนร้องก่อนร้องก่อน
ไรนี่ปุ๊บปากเลยอ่ะ ยืนดีๆลูกไม่ขึ้นโต๊ะไม่ขึ้นโต๊ะค่ะไม่สุภาพ
Happy birthday ก่อนร้อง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 ก่อน
โต๊ะไม่น่า
สามตัน สามตันร้องนี่ลูก
วิ่งมีหมวกด้วย
เปล่าหรอกเพราะว่ามันละลาย
เย็นไอติมเหรอ
ก็เข้าใจแต่ว่าตอนแรกที่มันไม่หนักเพราะว่ามันแข็ง
เย็นมาดูมาดูมีหมวกด้วยมีหมวกด้วย
เอาหันมาทางนี้ลูกหันมาทางนี้
แนน
หันมานี่ก็ได้แน่
ไม่ไปทางนั้นแนน
แป๊บนึงหนูหลบ
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะมาม่าทำก่อน
Happy birthday to
นั่นน้อย
ร้องยังร้องยังร้องยัง
วางไว้เลยวางไว้เลย
ใครว่าทำหมวกชาวนานี่
มันมันจะละลายมันจะละลาย
ใครซื้อให้ไงมาตั้งแต่เมื่อเช้าดิ
ใครซื้อให้เราบอกใส่ตู้เย็นไปนะ
ไอายุกับไฟดับกันดิ
ใครซื้อให้ลูกใครซื้อเค้กให้ป๊า
ไฟ ดับมือเจ้า
ยันสัว
อันนี้อันนี้อันนี้ซื้อให้
เมย์ซื้อให้อันเนี้ย
อเมอยู่ที่ไหนลูกอเมอยู่ที่ไหน ประเทศอะไร
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์ คิดถึงอเมป่ะคิดถึงอเมไหม
โอ้โหคิดถึงมากเลย
คิดถึงมาก คิดถึงเขาเลยพอดีละมึงบอกกับอาเมมึงก็พอดีอาเมกับบอกเกี้ยงทีนี้
เอาจุดเนี้ยเอาจุดเลยจุดเลย
แจ๊กอ่ะ
เอา Happy birthday จังไหนมาดิไฟแช็กไฟแช็กมามีสิ
แจ๊กแม่ลูก
Happy birthday
มีคนสูบยา
แล้วก็ไฟมาแน่ลูกอีหลามีมามีไงลืมพกมาป่ะ เออ
มันเย็นแล้ววะเนี่ย
มันจะละลายแล้ว
จะละลาย
มันเป็นอะไรนะ
Happy birthday ทุกอย่าง
แกล้งอะไรแกล้ง
ของหนูอะไรมันเกิดมันหนูกี่ขวบแล้ววะ
ครับพี่น้องในเวลาเป่าเค้กลูกชายแล้ว
เมษา
เมษาห้าขวบ
แต่แต่มัน
ครึ่ง
เออพอดี
มันเกิดหนูน่ะ
สามทุ่มครึ่งพอดีพี่น้องเป่าเค้กกันเด้อ
มันเกิดกับชิล่า กับชิล่าบอดี้
สัตว์ประหลาด เป็นสัตว์ประหลาด
อ่าอ่า
เอาเอาจุดเลยจุดเลยจุดเลย
ต้องให้มาม่าสั่งก็อดซิลล่า ใช่ไหมเอา เอาเป็นหางยาวๆเป็นรูปนั่นเลยนะ ชวนเพื่อนๆมา
Happy birthday
เอาร้องร้องร้องเลยร้อง
ใช่เพื่อนหนูเยอะไหม
อ่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
ไปยืนตรงนี้
เอาพี่ยาพี่ยายามาแล้ว เอาพี่ยามา
ไปยืนฝั่งนู้นก็ได้ลูกเหมือนยืนฝั่งนู้นน่ะไปยืนฝั่งยายน่ะ เอาขึ้นบนเตียงขึ้นบนโต๊ะยืนยืน
อ่ะน้องเยามายืนนี่เยามายืนนี่ร้องร้องร้องนะเร็ว อ่ะยืนยืนยืนมายืนนี่กล้องไม่เห็น
ยืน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 
อ่ะน้องเบียร์ร้องยังยังร้องให้
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you อย่าเพิ่งเป่ Happy birthday
รอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบล้างก่อน
อย่าร้องแล้วร้องร้องร้อง
เยอะเยอะ
ไม่สุดยอดเลย ไหนอวยพรให้ป๊าป๊าก่อนอวยพรให้ป๊าป๊าก่อนอย่าเพิ่งเป่า
ก่อนก่อน
อ่ะอวยพรให้ป๊าป๊าก่อน
สุขสันต์วันเกิ
อ่ะอวยพรให้ป๊าป๊าก่อน
ด ขอให้ป๊าป๊า
ลงเป่าก่อน
เอามาเอา
อ่าจุดใหม่จุดใหม่
โอ้ยจนมา
เออจุดใหม่ด้วย
นี่ไงนี่ไง
ครับนี่ไงลมมันเป่า
ลม
เออแม่งสุดยอดเลย
มันเป่าไม่ถึงต้องมาใกล้ๆดิ
อารมณ์มันแรงเนาะลมแรงเนาะปีหน้าไปร้อยเอ็ดนะลูกปีหน้าไปร้อยเอ็ดดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นเย็น
ปีนี้ก็ไม่ได้ไปปีหน้าได้ไปแน่ๆ
Happy birthday to you
ยา
เดี๋ยวอยู่อยู่
เอาหอมแก้มป๊าป๊าก่อนหอมแก้มป๊าก่อน
อ่า
อวยพรหน่อยป้าก่อนป้าก่อนป้าอวยพรก่อน
ให้มันห้าแข็งแรง
เอ
แล้วอะไรแล้วอะไรอีกสุขภาพแข็งแรงอะไรอีกหาเงินได้เยอะ
รวยรวยเรียนเรียน
ด้วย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 
ๆรวยอะไรลูกรวยอะไรรวยเงิน
เออ
รวยทอง
อยู่
ทองแพงทองแพง
ไอโย
ไซโยไซโยไซโย
เอาเก็บเก็บไว้ไปตัดที่บ้านนะ
เอามากินดีกว่า
เอานี่แหละมัน
ให้ให้กิน
อ่าตักตักอันนี้ยังกิน
ป้าให้ป้าให้ป้า
ไปกินที่บ้านมันจะ
ให้ย่าให้ย่าโต้ให้ย่าโต้
เอาช้อนกินเลยไหม
นี่ไงมีมีมี
เอากินเลยกินเลยเอาในใจจานลูก
กินไปเลยดีกว่า
ให้กินไปเลยแต่กิน
เอากินหมดนิดเดียวเองคนละคำหมดแล้ว
ในบ้านต้องเปลืองถ้วยเปลืองชาม
ไม่ไม่ไม่มันละลายอ่ะ
ตักกินเลยเตี๋ยตักกินเลยเอาช้อนเอาช้อนคนละอันเอาช้อนคนละอันเอาช้อนคนละอันเลย
ใช่เอาตักกินเลยดีกว่า
เอาโมเดลออก
อ่ะตักกินเลยตักกินเลย
ไปล้างก่อน
เด็กคนนี้หน้าเหมือนใครวะกินไม่ได้แค่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาล้างให้
เป็นไอ้นี่
เป็นโมเดลเป็นโมเดล
Happy birthday to ยัน
น้ำลายเดี๋ยวน้ำลาย
ไม่มีใครกล้าพี่เบียร์กินเบียร์อ่ะอ่ะ
กินเลย
อ่ะเดี๋ยวให้ย่ากิน
ตัวแสบตัวแสบ
ตักให้ย่าป้อนย่าก่อนป้อนย่ากับปู่เร็วๆเข้าตักให้ป้าให้ย่าก่อนตักอันไหนให้ย่า
ได้แค่นี้ขอถอดตุ๊กตา
อืม
ป้อนย่าก่อน
มานี่มานี่
ย่าไหน
ไม่ใช่ย่าหนูมันไหลอ่ะ
มา
เอาป้อนปู่
ปูปู
มา
อ่ะป้อนปู่ก่อน
นี่มาป้อนปู
ป้อนผู้อาวุโสก่อนสิ
กินเยอะๆเลย
อ่าเก่ง
แล้ว
อ่าแล้วป้อนใครป้อนมาม่ากับป๊าป๊าก่อน
ให้ให้ปลากิน
เอาใหม่เอาช้อนใหม่เอาช้อนเอาช้อนอันนู้น
เอาไป
ป้อนหมามาทำไงป้อนหมามา
ว่ามันไม่ใช่เด็กสี
จากดีจากดี
โอ้โห
โอ้ยหมามา
ให้ชิมเนาะ ให้ยากถึงแบบเยอะมาก
เอามา ป้อนย่ากันดิ อ้วนแน่
อ่าป้อนปู
อ้วนแน่
ไปป้อนหมูไว้ป้อนปูไว้
ป้อนปูป้อนปู ปูมาปูมา
มาที่ละหลานป้อน
แล้ว
มามามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เร็ว
เรียกป่าไว้เรียกปูไว้เร็วเรียกปูไว้
ป้อนปูป้อนปู ผมขาวไหมปูผมขาว
ปู
ผมขาวไหม
ไว้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกันดี เดี๋ยวก่อนดีใจเย็นๆดิ
เดี๋ยวปูเป็นลมลูก เดี๋ยวปูเป็นลมอ่ะปูฟันหลอเปล่า
อ่า
เอาช้อนใหม่ช้อนใหม่
เอ้ยไม่ได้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 
ไม่เอานะคะ
ง่วงนอนแล้วง่วงนอนแล้ว
ง่วงเปล่าหนูง่วงเปล่า
ครับอาการเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ง่วง
ผ่าครึ่งที่ผ่า
ไม่ต้องผ่าหรอก
จับกินไปเลย
ตักไปเลย
แล้วเงี้ยตักเลยเอา
อาจารย์
กินอ่ะ
อย่าเอาเร็ว
เฮ้ยกินก่อนนะเว้ยกินก่อนนะเว้ย
อาจารย์กินเลย
อ่าให้พี่เย็นด้วยให้พี่เย็นด้วย
เอาใส่จานใส่จาน
อร่อยบอกพี่ยาอร่อยครับพี่ยาชิมเลย
แกะเลยข้างในมันจะ
เย็นกินกับน้องได้ไม่เป็นไรกินเลยน้องเย
ข้างในมันเป็น
กินกับน้องได้
อาชิมดูอะไร
อร่อย
เรียบร้อย
อร่อยมาก
น้องเจ๊ คุณย่าถามหน่อยที่ว่าพี่เยเรียบร้อยไหมลูก
ไม่เรียบร้อย
พี่เยเรียบร้อยไหมพี่เยเป็นกุลสตรีไหม ฮะทำไมไม่ใช่อ่ะ เออ
เออไปฉีดน้ำออก
อร่อย อร่อยชุดๆเลย อร่อยไหมลูกวันนี้มันเกิดใครมา
อร่อยไหม
เกิดป๊าป๊าเหรอ
ป้าที่มัน
เออเก่ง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 
กูจะหัวกูจะ
ป้อนป๊าป๊ายังป้อนป๊าป๊ายัง
เออป้อนป๊าป๊าหรือยัง
อร่อยจริง
อืมป้อนป๊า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 ข้างหลังป๊าป๊าข้างหลังไปอยู่ข้างหลังลูก บอกป๊าป๊ากินให้หมดเลย ว้าว
ถามป้าป้าเนี่ยอร่อยไหม
ป้าบอกไหม
จอแหล
มากินกินกิน
เห็นไหมกูว่าแล้วเบียร์นี้มันแซ่บกว่าไอ้นั่นอีก
เอาแซ่บกว่ากิน
โน่นแล้วนอนเสียของ ไอ้นั่นไม่ได้เรื่องเลย มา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 เจ๊เนี่ย
เออไปใส่รีบกินเร็วๆเอาไปสตรอเบอรี่นะ
โอ้ยแซ่บหลาย
โอ้ย
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่
อร่อย
เออพี่เยแซ่บไหมคะแซ่บ มันต้องอย่างนี้แหละปล่อยให้เขากินได้ทุกอย่างแหละ บางอย่างที่เรารู้ว่าเอออันไหนมันไม่ควรกินก็ไม่ต้องให้กิน อย่างเงี้ยกินได้แซ่บหลาย ว้าแซ่บมากแซ่บมากเค้กป๊าป๊าแซ่บมาก ถ้าเค้กน้องจีน้องจีจะเอาแบบไอ้อะไรนะ ก็อดซิลล่า
เขาแบบเขาแบบเป็นกันก้า
ระวัง
จีมีอยู่บอกประเทศไทย
มันเป็นเนย
ไหนจะกินครีมหลายลูกมันสิอ้วน
ว่ามัน
ผมสารสิบ่มา
กินเถอะ
อ่ะไม่เอายาไม่กินแล้ว
กินเถอะกินเลย
ไอ้ป้านุ่นไอ้ป้านุ่นกิน
กินแล้วไม่กินแล้ว
เออทำไมอ่ะไอ้ป้านุ่นกินไอ้ป้านุ่นอ่ะป้านุ่นจะกินแล้วเอาให้ป้านุ่นกิน
ป้านุ่ม
เอาให้ป้านุ่นกิน
ป้านุ่มกินไหม
ป้านุ่มกินไหม
ให้ป้านุ่นกินจะได้อ้วนๆบอกให้ป้านุ่นกินจะได้อ้วนๆไหนไม่ย่ากินไหนที่มันแซ่บปะ
อร่อย
ขนมปังไง
ไม่ย่ากินหน่อยสิไม่เห็นมีอะไรเลยมีแต่ติดช้อน
ไอ้คน ผอมๆน่ะกินเยอะ
ตักไหมตักไหมไม่ย่ากินดิตักแม่แต่ครีมไม่กูกินเลย
ไม่ไม่ไม่
ย่าไม่ชอบครีมนะ
ๆข้างในเป็นขนมปังเปล่ารีบตาลอง
ฮะย่าไม่ชอบครีม
อันนี้ให้
นี่ไง
นี่
แล้วหลานเสียใจโอ้ยมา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 ย่ากินมาพี่
ยายกินเนี่ย
คนที่เสียใจ
คำเดียวเลย
ครีมเต็มเต็มเลยกู
กินแล้วเหรอเนี่ย
กินเลยนะโอ้จะวางพื้น
จริงๆนะกินเค้กข้าวไปกินครีม
แกแล้วมันแก
อิ่มยังอิ่มยังอิ่มแล้วนั่งลง
อิ่มแล้วกินน้ำ
กินน้ำ
น้ำเยอะ
กินนั่นนะข้างในอะลูก
ไม่อิ่มแล้วเหรอเนี่ย
พี่บีบีพี่บะฮะ
เกียร์ก็เพิ่งกินแซ่บไปเหรอแซ่บปะ
โอ้ใครจะกล้ากินต่อนะ
เอ๊ะใครกล้ากินแซ่บปะ
เอาให้พี่เยียเอาให้พี่เยียไปกินไหม
เปรี้ยว
กินเลย
เอาไว้ให้ให้ให้ตาใบกินกันนี่นั่นชอบกินนี่
กาแฟกินกับกาแฟ
ให้ปู่ไปกิน
กาแฟกาแฟกาแฟ
เอาใส่กองให้กองให้ปูไปกินให้ปูไปกิน
ไม่กินเบียร์มันเหมือนกันไม่ได้เหมือนเหรอเขาเปิดเลยเนี่ย
คิดตังค์
เอากินเงินแล้ว
เขาคิดเงินแล้ว เออก็เอากลับดิ
เออ
ไปเอาแม่กินบ้านไป
ว่านี่แซ่บกว่า
เดี๋ยวไปโรงเรียนอีก
ไปกินเอาเอาให้ปูไปกินกันกินกัน
เอาไส้กับเอาไส้ข้าวไข่ปูไปกินกับกาแฟ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับพี่น้องเด้อคลิปนี้มี birthday ลูกชายก็ถือว่า
แซ่บไหมลูก
เป็นอัน
ถ้าวันเสาร์มันอยู่ดึกได้
ได้เวลาแล้วพี่น้องช่วงนี้ได้เวลาประมาณสามทุ่มครึ่งพี่น้องก็สิกลับแล้ว
พี่เยียต้องไปโรงเรียนนะลูกหนูต้องไปโรงเรียนนะ
วันเสาร์
พรุ่งนี้พี่เยียว่ายน้ำด้วย
เช็คบิลเรียบร้อยพี่น้องก็สิกลับบ้านแล้ว
พี่เยียที่นึงว่ายสาม
ครับพี่น้อง
ตอนนี้จบ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอ
แต่พี่เยียไม่คุ้มหรอกว่า
อนุญาต อ่าลาพาจากพี่น้องไว้สำหรับพี่น้องเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ